สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาลองดูรายละเอียดของประกันภัยรถจักรยานยนต์ประเภท 3 ของวิริยะประกันภัยกันค่ะ
ครับผม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากทั้งตัวเอกสารเงื่อนไขกรมธรรม์ของเขาเลยนะคะ ที่มีผลบังคับใช้ 1 เมษายน 63 แล้วก็จากหน้าเว็บของวิริยะเองด้วย เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันค่ะว่า
ครับ
ประกันตัวนี้เนี่ยคุ้มครองอะไร มีเงื่อนไขสำคัญสำคัญอะไรบ้าง แล้วก็แบบว่ามันเหมาะกับใคร
ครับผม ก็ถ้าพูดถึงประกันประเภท 3 นะครับ ไม่ว่าของเจ้าไหนก็ตามเนี่ย หัวใจหลักของมันเลยก็คือ การรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดกับบุคคลภายนอก
อ๋อ คือเน้นที่คนอื่นไม่ใช่รถเรา
ใช่ครับ ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายต่อชีวิต ต่อร่างกาย หรือว่าทรัพย์สินของเขา คือพูดง่ายๆ ก็คือถ้าเราขับรถไปชน แล้วเราเป็นฝ่ายผิดเนี่ย ประกันประเภท 3 นี่แหละครับ จะเข้ามาช่วยจ่ายค่าเสียหายให้คู่กรณีแทนเรา
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาดูเรื่องความเสียหายต่อชีวิตร่างกายกันก่อน ในเอกสารที่ดูมาเขาบอกว่าวงเงิน 500,000 บาทต่อคน แต่ว่ารวมกันทั้งหมดในอุบัติเหตุครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 10 ล้านบาท
ครับผม
อันนี้คือจ่ายส่วนที่มันเกินจากพรบไปแล้วถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นส่วนที่เพิ่มเติมจากความคุ้มครองภาคบังคับ หรือพรบครับ ทีนี้จุดที่น่าสนใจคือ ถ้าบุคคลภายนอกเนี่ยเขาเสียชีวิต หรือว่าถึงขั้นทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง
ค่ะ ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงนี่คือยังไงนะคะ
ก็คือไม่สามารถทำงานอะไรได้เลยแบบโดยสิ้นเชิงตลอดชีวิตไปเลยนะครับ ประกันจะจ่ายให้ขั้นต่ำที่ 500,000 บาทต่อคน แต่ถ้าวงเงินที่เราซื้อไว้มันสูงกว่านั้น เช่น เกิน 2 ล้านขึ้นไป ส่วนที่เกินจาก 2 ล้านบาทเนี่ยก็จะจ่ายตามความเสียหายจริงนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขเรื่องการเฉลี่ยจ่ายด้วย ถ้าเกิดว่ามีประกันหลายฉบับ
อ๋อ ค่ะ แต่ก็มีข้อยกเว้นด้วยใช่ไหมคะ เหมือนจะเห็นว่าเขาไม่คุ้มครองตัวคนขับเองที่เป็นฝ่ายผิด
ใช่ครับ ตัวผู้ขับขี่ฝ่ายผิดเนี่ยไม่คุ้มครอง แล้วก็รวมถึงลูกจ้าง คู่สมรส พ่อแม่หรือว่าลูกของผู้ขับขี่ฝ่ายผิดด้วย กลุ่มนี้ก็คือยกเว้นไป
ค่ะ แล้วถ้าเป็นความเสียหายต่อทรัพย์สินของคนอื่นล่ะคะ
อันนี้วงเงินจะอยู่ที่ 200,000 บาทต่อครั้งนะครับ ต่ออุบัติเหตุครั้งหนึ่ง ซึ่งส่วนนี้มันจะรวมถึงค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถของคู่กรณีด้วย
อ๋อ ค่าขาดประโยชน์
ครับ คือถ้าเขาไม่มีรถใช้ระหว่างซ่อมเนี่ย ประกันก็จะชดเชยให้ตามจริง มีอัตราขั้นต่ำกำหนดไว้ประมาณวันละ 500ถึง1,000 บาท แล้วแต่ประเภทรถของคู่กรณีเลยครับ
อืม ค่ะ แล้วก็มีทรัพย์สินบางอย่างที่ไม่คุ้มครองเหมือนกันอย่างเช่น ของเราเองของคนในครอบครัวเราหรือว่าของที่บรรทุกมาในรถอะไรพวกนี้
ใช่ครับ พวกนั้นเป็นข้อยกเว้นไป แต่ว่าจุดที่น่าสนใจของแพ็กเกจวิริยะตัวนี้นะครับ คือมันไม่ได้มีแค่ความรับผิดต่อบุคคลภายนอกอย่างเดียว
เอ้าเหรอคะ มีอะไรเพิ่มมาอีก
ครับ เขามีการรวมความคุ้มครองเพิ่มเติมตามเอกสารแนบท้ายเข้ามาให้ด้วย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยประกันประเภท 3 ทั่วๆไป มันจะเน้นแค่เรื่องจ่ายให้คู่กรณีเป็นหลัก
อ๋อ
แต่ตัวนี้เนี่ยมีส่วนที่ดูแลคนขับกับคนซ้อนของเราด้วยครับทำให้มันดูครบขึ้นแม้จะเป็นแค่ประกันชั้น 3
ที่ว่าเพิ่มเติมมานี่คือพวกค่ารักษาพยาบาลหรือว่าประกันตัวอะไรแบบนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ครบเลย อย่างแรกก็คือความคุ้มครองอุบัติเหตุส่วนบุคคล หรือที่เขาเรียกว่ารย01
ค่ะ
อันนี้จะคุ้มครองผู้ขับขี่ 1 คน แล้วก็ผู้โดยสารที่ซ้อนท้ายอีก 1 คน กรณีที่เสียชีวิตหรือว่าสูญเสียอวัยวะ มือเท้าสายตาหรือทุพพลภาพ วงเงินอยู่ที่คนละ 50,000 บาทครับ
อ๋อ โอเคค่ะ มีค่ารักษาพยาบาลด้วยไหมคะ
มีครับ อันนี้คือรย02 เป็นค่ารักษาพยาบาลจ่ายตามจริงแต่ไม่เกิน 50,000 บาทต่อคนเหมือนกันสำหรับผู้ขับขี่ 1 คน แล้วก็ผู้โดยสาร 1 คนที่บาดเจ็บจากอุบัติเหตุตอนอยู่บนรถ หรือกำลังขึ้นขึ้นลงลงรถนี่แหละครับ
ค่ะค่ะ และสุดท้ายที่สำคัญเหมือนกันคือการประกันตัวผู้ขับขี่
ครับรย03 อันนี้ให้วงเงิน 200,000 บาทต่อครั้งเลย กรณีที่คนขับถูกควบคุมตัวในคดีอาญาจากอุบัติเหตุ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะครับเวลาเกิดเรื่องไม่คาดฝัน
ใช่ค่ะจำเป็นมาก ทีนี้เรื่องเบี้ยประกันล่ะคะ เห็นว่ามันไม่เท่ากัน
รถมอเตอร์ไซค์ส่วนบุคคลเนี่ยเบี้ยจะคิดตามขนาดซีซีเครื่องยนต์ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นรถเล็กๆ ไม่เกิน 125 ซีซี
อันนั้นเบี้ยจะอยู่ที่ 1,790 บาทครับ
แล้วถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยเกิน 125 แต่ไม่ถึง 250 ซีซี
ก็ขยับเป็น 1,990 บาทครับ
แล้วถ้าเกิน 250 ซีซีขึ้นไปเลย
ก็จะเป็น 2,190 บาทครับผม
โอเคค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องเงื่อนไขหรือว่าข้อยกเว้นสำคัญสำคัญที่ควรรู้กันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ ก็มีข้อยกเว้นทั่วไปตามมาตรฐานประกันภัยนะครับ เช่น เอารถไปใช้นอกประเทศไทย หรือว่าใช้ในทางผิดกฎหมาย อย่างเช่น ไปปล้น ไปขนยา หรือเอาไปแข่งซิ่ง อันนี้ไม่คุ้มครองอยู่แล้ว
ค่ะ
การเอาไปลากจูงรถอื่นก็มีข้อยกเว้นบางอย่าง แล้วก็ ภัยก่อการร้าย อันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นมาตรฐานครับ
แล้วเรื่องเงื่อนไขตอนขับขี่ล่ะคะ ประเด็นเรื่องเมาแล้วขับนี่ล่ะคะ เห็นมีพูดถึงเหมือนกัน
เรื่องนี้สำคัญมากครับ กรมธรรม์ระบุชัดเลยว่าไม่คุ้มครองถ้าคนขับมีแอลกอฮอล์ในเลือดเกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
50 นะคะ
ครับ แต่ถ้าคนขับอายุน้อยกว่า 20 ปี หรือมีแค่ใบขับขี่ชั่วคราว หรือไม่มีใบขับขี่เลยเนี่ย เกณฑ์จะเข้มขึ้น คือห้ามเกิน 20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งถ้าปฏิเสธไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์จนโดนตำรวจดำเนินคดี อันนี้ประกันก็ไม่คุ้มครองเหมือนกัน รวมถึงถ้าขับขี่ตอนเสพยาเสพติดด้วยนะครับ ก็ไม่คุ้มครอง
ชัดเจนเลยค่ะ แต่เหมือนจะมีประเด็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่น่าสนใจมากอยู่จุดหนึ่ง
ใช่ครับ อันนี้เป็นไฮไลท์นิดนึง คือในเอกสารเงื่อนไขกรมธรรม์เนี่ย มันจะมีข้อสัญญาพิเศษข้อ 8 ในหมวด 2 ที่ระบุไว้ว่า ถึงแม้จะมีข้อยกเว้นเรื่องเมาแล้วขับ หรือขับตอนเสพยาเนี่ย แต่ว่าบริษัทประกันจะไม่เอาข้อยกเว้นพวกนี้มาเป็นข้อต่อสู้ เพื่อปฏิเสธการจ่ายค่าเสียหายให้กับบุคคลภายนอกนะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ หมายความว่าถึงแม้ว่าคนขับรถเราจะเมา แล้วไปชนคนอื่น บริษัทก็ยังต้องจ่ายค่าเสียหายให้คู่กรณีที่เป็นคนนอกก่อนเหรอคะ
ถูกต้องครับ บริษัทจะรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายให้บุคคลภายนอกไปก่อนเลย ทั้งค่าเสียหายต่อชีวิต ร่างกายและทรัพย์สินของเขาตามวงเงินในกรมธรรม์
โห
แต่ว่ามันมีแต่นิดนึงครับ คือหลังจากที่บริษัทจ่ายให้บุคคลภายนอกไปแล้วเนี่ย ตัวผู้เอาประกันหรือคนขับที่ทำผิดเงื่อนไขเรื่องเมาหรือเสพยาเนี่ย จะต้องชดใช้เงินก้อนนั้นคืนกลับมาที่บริษัทประกันในภายหลังนะครับ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการปกป้องคนนอกก่อนว่าเขาต้องได้รับการเยียวยา แต่สุดท้ายแล้วความรับผิดชอบทางการเงินจริงๆ ก็ยังกลับมาตกอยู่ที่คนขับที่ทำผิดเงื่อนไขอยู่ดี
ใช่ครับ หลักการคือแบบนั้นเลย คือไม่ให้คนนอกเดือดร้อน แต่คนทำผิดก็ยังต้องรับผิดชอบอยู่ดี
เคลียร์เลยค่ะประเด็นนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องส่วนลดประวัติดี หรือว่าถ้าเคลมบ่อยก็อาจจะโดนเพิ่มเบี้ยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เป็นหลักการปกติเลยครับ ถ้าขับดีไม่เคยเคลมเลย 4 ปีขึ้นไปเนี่ย ก็อาจจะได้ส่วนลดสูงสุดถึง 50%แต่ถ้าเคลมบ่อยๆ แล้วเป็นฝ่ายผิดด้วย ก็อาจจะโดนเพิ่มเบี้ยในปีต่ออายุได้สูงสุดก็ 50%เหมือนกัน
ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆ ต้องทำยังไงบ้างคะเรื่องเคลม
สำคัญที่สุดคือต้องรีบแจ้งบริษัทครับ อย่าช้านะครับ เดี๋ยวนี้สะดวกมาก แจ้งผ่านแอปพลิเคชัน WeClaim on WeGo ของเขาก็ได้ หรือจะโทรแจ้งอุบัติเหตุก็ได้ครับ ที่เบอร์ 157 มีเจ้าหน้าที่รับเรื่องตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนมาก ๆ เลย สรุปก็คือประกันประเภท 3สำหรับมอเตอร์ไซค์ของวิริยะเนี่ย หลัก ๆ เลยก็คือคุ้มครองความเสียหายที่เราไปทำให้คนอื่น
ครับผม
แต่ที่พิเศษกว่าประเภท 3 ทั่วไปก็คือ เขาบวกความคุ้มครองอุบัติเหตุส่วนบุคคล ค่ารักษาพยาบาล แล้วก็ค่าประกันตัวผู้ขับขี่ มาให้ด้วยสำหรับตัวเรากับคนซ้อนอีกหนึ่งคน
ใช่ครับ
ในราคาเบี้ยที่ก็คิดตามขนาดซีซีรถ ก็ดูเหมาะสำหรับคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ส่วนตัว ที่อยากได้ความคุ้มครองพื้นฐานให้คนอื่น แล้วก็มีอะไรติดตัวไว้ให้อุ่นใจบ้าง
ครับ ถือว่าเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นที่ดีเลยครับ ให้ความคุ้มครองความรับผิดชอบต่อคนนอกได้ค่อนข้างดี แล้วก็มีส่วนเสริมที่จำเป็นติดมาให้ด้วย
ทีนี้ก็น่าคิดต่อนะคะ ในขณะที่ประกันประเภท 3 ตัวนี้เนี่ยมันเน้นดูแลความเสียหายที่เราก่อให้คนอื่นเป็นหลัก แล้วก็มีส่วนเสริมให้ตัวเราบ้างแล้วเนี่ยคำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วถ้าเกิดความเสียหายกับมอเตอร์ไซค์ของเราเองล่ะคะ ความคุ้มครองเท่านี้มันเพียงพอสำหรับความเสี่ยงทั้งหมดที่เราอาจจะต้องเจอจริง ๆ หรือเปล่า อาจจะเป็นประเด็นที่ลองเก็บไปคิดกันดูต่อนะคะ ว่าต้องการความคุ้มครองที่มากกว่านี้ไหม